สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการสั่งซื้อสินค้านะครับ จากเว็บไซต์ sbuy shopping นะครับ การสั่งซื้อแบบง่ายๆนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องออกบ้านแม้แต่ก้าวเดียวเลยนะฮะ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเข้าสู่ระบบของสมาชิกของเว็บไซต์ sbuy shopping ก่อนนะครับ เมื่อเราเข้าสู่ระบบของเว็บไซต์ sbuy shopping เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการเลือกสินค้าที่เราอยากจะ shopping นะฮะ ผมขอสาธิตวิธีการสั่งซื้อสินค้านะครับกลูตาไทโอนนะครับ ซึ่งเป็นสินค้ายอดนิยมในตอนนี้เลยนะครับ สมมุติว่าผมต้องการที่จะสั่งซื้อกลูตาไทโอนนะฮะ ชนิด 30 แคปซูลนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีราคาอยู่ที่ 400 บาทนะฮะ แล้วก็จะมีส่วนลดการค้าอีก 30 บาทนะครับ ผมเลือกคลิกที่ปุ่มนี้ครับ หยิบใส่รถเข็นนะครับ หรือ add to cart นะครับ เมื่อกดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีโน้ตขึ้นมานะครับ แสดงว่าเราเนี่ยได้เลือกสินค้าเข้าสู่รถเข็นแล้วนะฮะ ลองมาดูที่ตรงนี้ครับ รถเข็นสินค้าของท่านนะครับ เราจะเห็นว่า Vista Gluta Complex นะฮะ ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน 1 ชิ้นนะฮะ ราคา 400 บาทนะครับ ซึ่งสินค้าชิ้นที่2เนี่ยที่ผมจะเลือกซื้อนั่นก็คือวิตามินซีนะครับ เพราะว่าตัววิต้าเนี่ยฮะกลูต้านะฮะ มันจำเป็นที่จะต้องกินควบคู่กับวิตามินซีนะครับ เพื่อที่จะได้เพิ่มการดูดซึมนะฮะ ส่วนวิตามินซีนั้นผมขอเลือกของยี่ห้อ Blackmore นะครับ เพราะว่าเป็นยี่ห้อที่ผมกินอยู่เป็นประจำนะฮะ และก็คนส่วนใหญ่ก็รับประทานนะฮะ ผมก็มาเลือกวิตามินซีนะครับของ Blackmore ขนาด 62 แคปซูลนะครับ ก็ราคา 425 บาทนะฮะ ก็ในส่วนตรงนี้ก็จะมีส่วนลดการค้าเพิ่มอีก 30 บาทนะฮะ ตอนนี้เราก็จำไว้ก่อนนะฮะ กดปุ่มนี้ครับ add to cart เหมือนเดิมนะฮะ ก็จะมีโน้ตขึ้นมาบอกว่าสินค้าใส่ในรถเข็นแล้วนะครับ เรามาดูในรถเข็นนะครับ เราก็จะเจอว่า Blackmore Bio C นะฮะ ได้เพิ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้ในรถเข็นของเรามีสินค้าอยู่ 2 ชิ้นนะครับจำนวนเงิน 800 กว่าบาทนะฮะ ผมคลิกปุ่มแสดงรถเข็นนะครับ ก็จะมีสินค้านะฮะเพิ่มเข้ามานะฮะ เช็คถึงความถูกต้องปุ๊บสมมุติว่าผมต้องการที่จะกินวิสต้านะฮะกูต้าเนี่ยเพิ่มนะฮะจำนวน ผมอยากจะซื้อสัก 2 ขวดนะฮะ ผมมาเปลี่ยนที่เลขตรงนี้ครับ จากเลข 1 นะครับ เปลี่ยนเป็นเลข 2 นะครับ กดปุ่มลูกศรนี้ครับ ปรับปรุงจำนวนสินค้าในรถเข็นนะครับ เมื่อกดนะครับ สินค้าในรถเข็นนี้ก็จะปรับปรุงใหม่นะครับ ตอนนี้ จากกลูต้าเมื่อกี้นะครับ ขวดละ 400 บาทนะฮะ ตอนนี้มี 2 ขวดนะครับ ก็เป็นราคา 800 บาท ยอดเงินรวมนะฮะ 1,225 บาทนะฮะ สมมุติว่าผมต้องการที่จะซื้อสินค้าเพิ่มนะฮะ อย่างเช่นว่าผมต้องการที่จะซื้อผงซักฟอกนะฮะ เพราะว่าพอดีผงซักฟอกที่บ้านหมดพอดีนะฮะ แล้วผมก็ใช้ Attack นะฮะ Color นะฮะ ผมก็เลือกหยิบใส่รถเข็นเหมือนเดิมนะครับ สินค้าก็จะเพิ่มเข้าสู่รถเข็นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ คราวนี้ผมก็ไปดูที่รถเข็นของผม คลิกแสดงรถเข็นนะครับ ก็จะพบว่ามี Attack Color ขึ้นมานะฮะ 1 ชิ้นนะฮะ สมมุตินะฮะว่า Attack Color เนี่ยมันเกินงบประมาณของผม เพราะว่าผมให้งบประมาณผมมีเงินประมาณ 1,300 บาทนะฮะ ตอนนี้เงินไม่พอนะฮะ ผมจะเอา Attack Color ออกนะฮะ ก็กดที่ปุ่มนี้ครับ เอาสินค้านะฮะออกจากรถเข็นนะครับ คลิกไปแล้วนะฮะสินค้านะฮะก็ Attack Color ก็จะหายไปนะฮะ ตอนนี้ยอดเงินก็ไม่เกินงบประมาณที่ผมตั้งไว้นะฮะ นั่นก็คือ 1,300 บาทนะฮะ ต่อไปผมจะทำการรายการสั่งซื้อนะครับ ผมคลิกที่ปุ่มนี้ครับ ทำรายการสั่งซื้อนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะฮะ ระบบก็จะนำยอดที่เราสั่งซื้อนะครับ มาให้เราตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเราตรวจซื้อสินค้ากูต้าไปนะฮะถูกต้องหรือเปล่านะฮะแบ็กมอร์นะฮะซื้อไปจำนวน 1 ชิ้นถูกต้องนะครับ แล้วก็ยอดเงินรวม 1,225 บาทนะครับ ส่วนรายละเอียดในใบแจ้งหนี้นะครับ คือที่ที่อยู่ที่เราต้องการที่จะให้จัดส่งด้วยเช่นกันนะฮะ ซึ่งในเว็บไซต์ของเราเนี่ยเราได้ตั้งไว้นะฮะว่าให้มันเป็นที่เดียวกันนะฮะ ต่อไปนะฮะคลิกปุ่มถัดไปเลยนะฮะขั้นตอนต่อไปนะฮะก็จะเป็นเลือกนะฮะวิธีการจัดส่งนะฮะซึ่งวิธีการจัดส่งของเรานี้เรามีการจัดส่งทางไปรษณีย์นะครับทั่วประเทศเลย 100 บาทนะครับแต่ว่าสินค้าของเราที่เราเลือกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับวิสต้านะครับกลูต้าคอมเพล็กซ์นี้นะฮะมีส่วนลดการค่าขนส่งอยู่ 30 บาทนะครับต่อชิ้นนะครับ ตอนนี้เราซื้อไป 2 ชิ้นนะฮะดังนั้นในตัวสินค้าวิสต้านี้นะฮะเราได้ส่วนลดการค้า 60 บาทนะครับแบ็กมอร์ไบโอซีนะครับก็มีส่วนลดค่าขนส่งอีก 30 บาทนะครับ ตอนนี้เราก็เลยมีค่าขนส่งรวม 90 บาทนะครับ เรามาคลิกที่ตรงนี้ครับ มีส่วนลดค่าขนส่งรวม 90 บาทนะครับ กดที่ตรงนี้ครับ ปุ่มนี้ครับ แล้วกดถัดไปครับ ต่อไปนะครับ ก็ระบบก็จะรวมราคาสินค้าและค่าจัดส่งนะฮะ ซึ่งสุดท้ายก็จะมาให้เราดูนะฮะ ว่าราคาถูกต้องหรือไม่นะฮะ ยอดรวมสินค้า 1,225 บาทนะครับ แล้วก็มีค่าขนส่งนะฮะ และค่าการจัดการเนี่ย 10 บาทนะครับ ดังนั้นยอดเงินที่ต้องชำระทั้งสิ้นนะครับ 1,235 บาทนะครับ แล้วเราก็จะมาดูที่อยู่ในการจัดส่งนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะฮะ สำหรับผมเขียนว่าชื่อแอดมินนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะมี ข้อความอะไรที่อยากฝากบอกนะฮะ อย่างเช่นผมบอกว่า กรุณาใส่ นะฮะ ใส่ซองกันกระแทกหนาเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยฮะ กันกระแทกนะฮะ หนาเป็นพิเศษ นะฮะ และ ผมก็กดยืนยันการสั่งซื้อนะฮะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ คำสั่งซื้อของเรานะครับ ก็จะส่งไปยัง เจ้าหน้าที่ในเว็บ sbuy shopping นะฮะ แล้วคำสั่งซื้ออีกชิ้นหนึ่งนะฮะ ก็จะส่งเข้าอีเมลของคุณ ซึ่งคุณสามารถไปเช็คในอีเมลได้ว่าคุณได้สั่งซื้ออะไร สินค้าอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็ให้จัดส่งที่ไหนนะครับ ต่อไปคือ ยอดจำนวนเงินนะฮะในการชำระเมื่อกี้ผมได้บอกไปว่า เรามีค่าชำระ สินค้าอยู่ 1,235 บาทนะครับ คราวนี้ วิธีการชำระเงินนะครับ มีหลายวิธีทั้งการโอนทาง ATM นะฮะ หรือว่าไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ธนาคารนะฮะ หรือว่าการใช้ธนาคารออนไลน์ สมมุติว่าผมจะสาธิต ผมเป็นคนชอบใช้อินเทอร์เน็ตนะฮะ อยู่ในโลกไซเบอร์ และก็ มีการโอนเงินนะฮะทางธนาคารออนไลน์นะฮะ ผมมาที่แจ้งชำระเงินครับ ในเว็บไซต์ sbuy shopping นะครับ มีการบริการนะฮะสำหรับธนาคารออนไลน์ที่ท่านใช้อยู่นะฮะ ซึ่งเป็นธนาคารส่วนใหญ่นะฮะ ผมได้เลือกเอามาไว้นะฮะ สมมุติว่าผมใช้ที่ ธนาคารพาณิชย์นะฮะ ผมกดมาที่ธนาคารพาณิชย์นะครับ ผมก็สามารถที่จะ ชำระเงินนะฮะ ได้เลยนะฮะ นี่นะฮะ ผมก็ล็อกอินเข้าแล้วก็ทำการชำระเงิน ซึ่ง เพิ่มความสะดวกสบายให้กับ ลูกค้าได้นะฮะ โดยที่เราไม่ต้องออกบ้านเพื่อที่จะไปที่ไหนเลยนะฮะ เราก็สามารถโอนเงินผ่านทาง ธนาคารได้นะครับ สมมุติว่าผมทำการโอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ ขอให้ลูกค้านะครับเข้ามากรอกนะฮะรายละเอียดนะฮะชื่อนะฮะนามสกุลนะครับ เลขที่ใบสั่งซื้อนะครับ สามารถดูได้จากอีเมลนะฮะ แล้วก็ จำนวนเงินที่โอนนะฮะจำนวนเงินที่โอนก็คือ 1,235 บาทนะฮะ ขอให้ใส่จำนวนเงินที่โอนเนี่ยให้ เป็นเลข เฉพาะนะฮะ คือ ไม่ควรที่จะใส่เพื่อที่จะ ให้ทางเราโอนเงินกลับ หรือว่าใส่เงินทอนลงในกล่อง พัสดุนะฮะ เพราะว่าทาง sbuy shopping นะฮะไม่มี นโยบายการทอนเงินหรือว่าเอาเงินใส่ในกล่องนะฮะ แล้วก็เลือกธนาคารที่โอนเข้านะฮะว่าเราโอนเข้าบัญชีใดของร้านนะครับ วันที่โอนนะฮะและเวลาที่โอน เวลาที่โอนนี่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าจะทำให้เจ้าหน้าที่สามารถ เช็คได้ว่าคุณนั้นได้โอน มาจริงหรือเปล่ามา เวลาไหนนะฮะ เพราะบางครั้งเนี่ยยอดจำนวนคนที่โอนนะฮะจำนวนเงินที่โอนเนี่ยบางทีมันเท่ากันนะฮะ ก็จะยากต่อการตรวจสอบว่า ลูกค้าท่านใดเป็นคนโอนนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดมีเวลา ช่วยบอกด้วย จะทำให้การ ตรวจเช็คเนี่ย รวดเร็วนะฮะและง่ายถูกต้องมีความถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อกรอกรายละเอียดเสร็จแล้วกดปุ่ม Submit นะฮะก็เป็นอันเรียบร้อยครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจเช็คความถูกต้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะและส่งสินค้า ลูกค้าจะได้ เลขที่นะฮะพัสดุนะฮะสำหรับการตรวจเช็คว่าพัสดุของท่านนี้ไปอยู่ที่ไหนแล้วนะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถจะนำเลขพัสดุเหล่านั้นมาเช็คสถานะของพัสดุของท่านได้นะฮะด้วยการคลิกที่ปุ่มนี้เองนะฮะเพื่อเข้าไปสู่เว็บไซต์ของไปรษณีย์นะฮะ แล้วก็เอารหัสที่ทาง sbuy shopping ส่งให้นะฮะมากรอก แล้วก็ตรวจสอบ ทุกอย่างก็เป็นอันเสร็จนะฮะในการสั่งซื้อ วิธีง่ายๆกับการซื้อของออนไลน์นะฮะทั้งราคาถูกและได้เงินคืนนะฮะกับเว็บไซต์ sbuy shopping ครับ ขอบคุณครับ